อัตชีวประวัติโยคี ท่านปรมหังสาโยคานันทะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมครูบุ้งถึงหยิบหนังสือเล่มนี้มารีวิว บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับจิตวิญญาณและการทำสมาธิ และเป็นหนังสือเล่มเดียวที่อยู่กับสตีฟ จ็อบส์มาตลอดชีวิต เขาอ่านหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น และจะกลับมาอ่านอีกครั้งในทุกๆปี ซึ่งมันอาจจะเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคน เมื่อคุณเริ่มอ่านหรืออ่านมันซ้ำ อัตชีวประวัติโยคี เป็นหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนังสือทางจิตวิญญาณที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบ ชีวิตที่มหัศจรรย์ของท่านปรมหังสาโยคานันทะ จะนำเราไปสู่การค้นพบโลกของโยคี วิทยาศาสตร์ ปาฏิหาริย์ ความตาย การฟื้นคืนชีพ รวมถึงความปิติยินดีในจิตวิญญาณ และข้อคิดที่เฉียบคมของท่าน รวมถึงความลี้ลับของชีวิตและจักรวาล เปิดหัวใจของเราสู่ความงามและความปิติ รวมถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของจิตวิญญาณที่ดำรงอยู่กับเราทุกคน หนังสือเล่มนี้เห็นครั้งแรก บอกเลยค่ะว่าตกใจกับความหนาของเขา รวมทั้งปกแข็งที่โดดเด่น ที่มีเนื้อหาในเล่มถึง หกร้อยห้าสิบหก หน้า ถ้าใครสนใจที่จะพัฒนาจิตวิญญาณไปพร้อมกัน เรามาเริ่มติดตามกันเลยค่ะ และต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า หนังสือเล่มนี้ได้รวมศาสตร์ของการฝึกสมาธิตามหลักโยคะ ศิลปะการทำชีวิตให้สมดุล เป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่ได้รับการสืบสานต่อมา โดยเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้แสวงหาสัจธรรมทั่วโลก ท่านปรมหังสาโยคานันทะ มีชื่อในวัยเด็กว่ามุกุนทะ ครอบครัวของท่านอาศัยอยู่ที่เมืองกัลกัตตา ซึ่งเป็นบ้านที่มีห้องใต้หลังคาเล็กๆ ที่ท่านใช้ฝึกสมาธิทุกวัน เพื่อเตรียมจิตให้พร้อมในการออกบวช และทุกครั้งที่นั่งสมาธิ ท่านก็จะมีนิมิตเห็นอาจารย์ของท่านอย่างชัดเจน ซึ่งท่านก็ได้ออกตามหาในเวลาต่อมา ความทรงจำแรกที่ท่านจำได้เมื่อตอนเป็นทารก คือการเห็นอดีตของตัวเอง หรือการระลึกชาติได้ รวมไปถึงการมองเห็นอนาคตด้วย ทำให้ตอนเด็กๆ ท่านเกิดความอึดอัดที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ เพราะร่างกาย การพูดจาก็ทำไม่ได้เพราะยังไม่โต แต่ท่านก็มีความทรงจำที่แสนสุขในอ้อมกอดของแม่ เวลาที่หัดพูดได้คำแรก การหัดเดินได้ก้าวแรก ซึ่งเป็นความสำเร็จก้าวแรกของคนทุกคน ที่ถูกลืมไปอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่มันเป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนให้คนเราเกิดความมั่นใจ ซึ่งการจำอดีตได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับปัจจุบัน และการเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่ได้มีผลใดๆกับสำนึกของมนุษย์ เพราะคนเราคือวิญญาณที่ไร้รูปกาย และไปไหนได้ทุกที่ทุกเวลา ท่านปรมหังสาถูกเลี้ยงดูมาด้วยความรักที่เปี่ยมล้นจากครอบครัว พ่อของท่านเป็นคนที่ใช้ชีวิต ด้วยปัญญาและความรักในการอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนลูกๆ ในขณะที่แม่เป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนยากจน ขณะที่พ่อเป็นคนรอบคอบ มีเหตุมีผล หาความสุขจากการปฏิบัติธรรม และหลีกเลี่ยงความฟุ้งเฟ้อ โดยไม่สนใจกอบโกยเงินทอง หรือสร้างอำนาจบารมี ท่านเกิดมาเป็นคนที่มีพลังจิต และมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งครั้งหนึ่ง ท่านเคยประกาศเจตจำนงให้คนอื่นเป็นไปตามคำพูดของท่าน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงตามคำพูดของท่าน จนแม่สั่งห้ามให้ท่านใช้วาจาทำร้ายใครอีก เพราะพลังอำนาจของท่านเกิดจากคำพูดล้วนๆ ยิ่งเมื่อพูดออกไปด้วยสมาธิจิตที่แน่วแน่ คำพูดนั้นจะมีพลังสั่นสะเทือนที่สามารถทำร้ายหรือช่วยเหลือผู้คนได้เลย และความใฝ่ฝันแรกของท่านคือการออกเดินทางไปแสวงบุญ หรือบวชที่เทือกเขาหิมาลัย จนท่านวางแผนกับเพื่อนเพื่อหนีออกจากบ้านไปที่หิมาลัย แต่เพื่อนเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพี่ชาย จนท่านถูกถากถางและถูกต่อว่า ซึ่งมันเป็นแรงกระตุ้นความทรงจำในอดีตของท่านมากยิ่งขึ้น ตลอดช่วงอายุในวัยเด็ก ท่านเจอปาฏิหาริย์มากมาย เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยศรัทธาในการแสวงหาพระเจ้า หรือการเข้าถึงจิตภายในของตัวเอง เริ่มตั้งแต่ หินเครื่องรางที่แม่ของท่านได้รับตอนนั่งสมาธิเพื่อนำทางท่านไปพบกับครูอาจารย์ของท่าน เนื่องจากจิตที่จดจ่ออยู่กับการออกบวช การแสวงหาพระเจ้า ทำให้ท่านไม่ชอบเรียนหนังสือ แต่ชอบท่องเที่ยว และสนทนาธรรมกับโยคีที่มีความรู้ และเข้าถึงพระเจ้า ทำให้ท่านได้พบกับพลังของกระแสจิต และอำนาจของการสื่อสารที่เหมือนกับการรับส่งวิทยุ พอเข้าเรียนชั้นมัธยม ท่านก็วางแผนหนีออกจากบ้านอีกครั้ง เพื่อไปแสวงบุญ เดินทางตามหาอาจารย์ แต่ก็ถูกพี่ชายขัดขวางจนถึงที่สุด และต้องกลับมาเรียนหนังสือให้จบ ตามคำขอร้องของคนเป็นพ่อ ซึ่งท่านก็สอบผ่านได้แบบคะแนนที่ต่ำที่สุด โดยได้รับความช่วยเหลือโดยบังเอิญจากเพื่อน ที่ท่านเชื่อว่าเป็นความช่วยเหลือของพระเจ้า ทุกครั้งที่ท่านหนีออกจากบ้านเพื่อตามหาอาจารย์ของท่านนั้น ถูกขัดขวางและถูกทดสอบความอดทนตลอดเวลา ซึ่งมันกลายเป็นแรงกระตุ้นให้ท่านไขว่คว้าหาอิสรภาพมากขึ้นเป็นทวีคูณ แม้จะถูกพี่ชายจับได้ทุกครั้งก็ตาม แต่ท่านก็ได้รู้ว่าเส้นทางของท่านคือการสละทางโลกเท่านั้น ระหว่างที่ท่านพยายามหนีออกจากบ้าน พ่อของท่านก็ได้เตรียมครูมาช่วยสอนภาษาสันสกฤตให้กับท่าน ซึ่งการมีอาจารย์คนใหม่ทำให้ความปรารถนาที่จะค้นหาพระเจ้าของท่านลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เพราะครูของท่านได้ร่วมนั่งฝึกสมาธิตามแบบโยคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นเมื่อรวมเข้ากับความศรัทธา เพราะคนเราไม่มีวันเข้าถึงสัจธรรมได้ ถ้าไม่ละจากโลกของมายา จิตใจของเราเปิดรับกิเลสตั้งแต่เราเกิดมา และพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ การต่อสู้กับโลกภายนอกนั้น ไม่สาหัสเท่ากับการต่อสู้กับโลกภายในของตัวเราเอง เพราะมันเป็นศัตรูที่ติดตามเราอยู่ตลอดเวลา และไปกับเราทุกที่ ไม่เว้นแม้แต่ตอนที่เรานอนหลับ ถ้าเราพิจารณาจิตของตัวเองให้ถ่องแท้ เราจะเห็นแรงกระตุ้น จากความเห็นแก่ตัวที่ยึดคนเราเข้าไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่น และการรับรู้เมื่อสิ่งต่างๆมากระทบผัสสะของเรา ไม่ว่าจะเป็นรูปรส กลิ่นเสียง ทุกอย่างล้วนเกิดจากแรงสั่นสะเทือนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของปราณ หรือพลังชีวิตที่ละเอียด และผสานเข้ากับประสาทสัมผัสทั้งห้าได้อย่างเฉียบคม ตลอดตลอดเส้นทางในระหว่างการเรียนมัธยมที่ท่านแสวงหาครูบาอาจารย์ในนิมิต และทุกครูอาจารย์ที่ท่านพบเจอก็ไม่ใช่ครูที่ท่านแสวงหา แต่ทุกครั้งที่ท่านเจอโยคีผู้ทรงธรรม ท่านจะได้รับการสั่งสอนและสนทนาธรรม รวมทั้งการเก็บประสบการณ์มากมาย ทั้งเรื่องมหัศจรรย์ วิทยาศาสตร์ สัจธรรม โดยที่ท่านได้รับความรัก ความเมตตาจากครูทุกคน ซึ่งหลายปีต่อมา ท่านได้นำเรื่องราวของครูบาอาจารย์เหล่านั้นมาเขียนเป็นหนังสือ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมา เพราะอาจารย์ของท่านทุกคนยึดมั่นในหลักความอ่อนน้อมถ่อมตน และพึ่งพาชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เพราะธรรมชาติของพระเจ้าคือความปิติสุข และใครที่มีความเพียรที่จะเข้าถึง ย่อมมีแต่ความสุขอย่างไม่สิ้นสุด และเป็นความมุ่งมา่ปรารถนาแรกของทุกจิตวิญญาณ เมื่อท่านเรียนจบมัธยม ก็วางแผนออกจากครอบครัวไปแสวงหาเส้นทางของตัวเอง หลังจากที่พ่ออนุญาตอย่างไม่เต็มใจ โดยไปอาศัยอยู่ที่อาสมในเมืองพาราณสี โดยไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากครอบครัว เงินที่ครอบครัวส่งไปให้ อาจารย์ก็ให้ส่งคืน เพราะไม่จำเป็นจะต้องใช้ และที่อาสมนี่เอง ท่านได้เรียนรู้ชีวิตใหม่ ที่ไม่มีความสะดวกสบาย และต้องทนหิว เมื่อต้องรอคอยอาหาร และถูกสั่งห้าม เอ่ยปากขออาหารจากใคร แม้จะต้องตาย เพื่อไม่ให้อาหารมีอำนาจเหนือตน ถ้าเราคิดว่าเรามีชีวิตอยู่ด้วยข้าวปลาอาหารหรือเงินทอง หรือความช่วยเหลือจากคนอื่น มันคือการยึดติด เพราะจริงๆแล้วของพวกนั้นจะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าเราไม่มีลมหายใจอยู่ การอาศัยอยู่ในอาสมที่เมืองพาราณสีนี่เอง ที่ทำให้ท่านไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และมีความสัมพันธ์ที่เลวร้ายกับเพื่อนร่วมอาสม ทำให้ท่านชอบอยู่คนเดียว และจนวันหนึ่ง ท่านได้ออกไปซื้อของที่ตลาด และท่านก็ได้พบกับครุของท่านที่ท่านตามหามาตลอดชีวิต ร่างที่ยืนเงียบๆที่ท้ายตรอก จ้องมองมาทางท่านอย่างสุขุมเยือกเย็น เมื่อท่านเข้าไปใกล้ ก็รู้ได้ทันทีว่าคือคนที่ท่านตามหาและเห็นในนิมิตมาเป็นนับพันๆครั้ง ท่านคือครุศรียุคเตศวร และก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวท่านแล้ว สิ่งแรกที่อาจารย์ที่ท่านพบสั่งให้ท่านทำก็คือการกลับบ้าน ซึ่งท่านก็ดื้อดึงไม่ยอมรับ เพราะไม่อยากให้ที่บ้านหัวเราะเยาะว่าไปไหนไม่รอด แต่สุดท้ายก็ต้องยอมกลับ เพราะไม่สามารถอยู่ในอาสมที่มีแต่ศัตรูได้อีกต่อไป ท่านกลับมาอยู่กับพี่ชาย ซึ่งก็โดนพี่ชายถากถางว่าไปไม่รอด ต้องกลับมาพึ่งพามรดกของครอบครัว แต่ท่านไม่ได้คิดจะพึ่งพาเงินทองของครอบครัว จนพี่ชายท้าว่า ถ้าท่านเดินทางไปอีกเมืองหนึ่ง โดยไม่มีเงินติดตัวไปสักบาท แล้วถ้าท่านกลับมาได้โดยสวัสดิภาพเหมือนเดิม ในสภาพที่ไม่หิวโหย พี่ชายจะยอมตัวถวายเป็นศิษย์ของท่าน ซึ่งท่านก็ทำได้ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาว่าพระเจ้าจะไม่มีทางทิ้งท่าน ทำให้ท่านได้รับเชิญไปทานอาหารในอาสมที่โออา แถมมีคนใจดีพาเที่ยวและส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย และคนที่พาท่านเที่ยวก็ขอเป็นศิษย์ของท่าน เพราะท่านคือคนที่เขาเห็นในนิมิต และท่านก็ยอมรับสิ่งที่พระเจ้าหยิบยื่นให้ ท่านถ่ายทอดขั้นตอนการปฏิบัติกริยาโยคะภายในครึ่งชั่วโมง มันเป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่สามารถพัฒนาจิตวิญญาณของเราได้อย่างรวดเร็ว เพราะการเวียนว่ายตายเกิดทำให้คนเราหลงยึดติดในอัตตา กว่าจะหลุดพ้นได้ต้องใช้เวลาหลายล้านปี แต่กริยาโยคะจะช่วยร่นระยะเวลาลงได้ และหลังจากที่ท่านเดินทางกลับไปอย่างมีความสุข เมื่อกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย และเล่าเหตุการณ์ให้พี่ชายฟัง เขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องชายอย่างมุกุนทะจึงไม่ใยดีกับทรัพย์สมบัติเหมือนกับปุถุชนทั่วๆไป ทำให้ท่านต้องรับศิษย์ในวันเดียวถึงสองคน ซึ่งศิษย์คนที่สองก็คือพี่ชายของท่านเอง หลังจากนั้นท่านก็ได้เดินทางไปพบอาจารย์ที่อาสม ซึ่งเป็นช่วงเวลาถึงสิบปีที่ท่านอาศัยอยู่ในอาสมแห่งนี้ ช่วงชีวิตที่ท่านใช้ชีวิตอยู่กับอาจารย์ศรียุคเตศวรนั้น ท่านได้ปฏิบัติตามกฎและคำสั่งสอนของท่านอาจารย์อย่างเคร่งครัด ซึ่งความประสงค์แรกของอาจารย์คือ ให้ท่านมุกุนทะกลับไปหาครอบครัว กลับไปเรียนต่อในระดับวิทยาลัย โดยให้เหตุผลว่าต่อไปในภายภาคหน้า ท่านต้องเดินทางไปเผยแพร่ปัญญาของอินเดียในดินแดนตะวันตก การมีใบปริญญาห้อยท้ายจะทำให้ท่านทำงานได้ง่ายขึ้น คุรุของท่านเดิมทีเป็นลูกพ่อค้าค่อนข้างมีฐานะ ท่านได้รับการศึกษาเพียงเล็กน้อย มีลูกสาวหนึ่งคน เมื่อภรรยาท่านเสียชีวิต ท่านจึงออกบวช อาจารย์ได้เล่าประวัติชีวิตให้ฟังคร่าวๆ และแต่ละเรื่องที่ท่านเล่าก็มีคติสอนใจ เช่น การเผชิญหน้ากับความกลัว จะทำให้ความกลัวนั้นไม่มีอิทธิพลกับเรา การยึดมั่นในกิเลสทำให้เราตาบอด มองไม่เห็นตัวตนของตัวเองว่าสวยงาม น่าพอใจมากแค่ไหน หรือคำสอนของแม่ที่เคยบอกว่าคนที่ทำงานอยู่ใต้อำนาจของคนอื่น คือทาสดีๆนี่เอง ทำให้ท่านไม่ยอมทำงานในตำแหน่งใดๆเลย และท่านยังบอกอีกว่าคำชี้แนะในวัยเด็ก ถ้าเป็นคำชี้แนะที่ดีและมีประโยชน์ เด็กจะต้องได้รับตั้งแต่วัยเยาว์ เพราะอะไรที่เด็กรับรู้ เด็กจะรับได้ไวและจำสิ่งนั้นไปชั่วชีวิต หลังจากนั้นท่านก็ใช้ชีวิตช่วงเรียนหนังสือในวิทยาลัย ไปไปมามาระหว่างบ้านกับอาสมของอาจารย์ เท่าที่จะทำได้ เพราะท่านรู้ว่าท่านไม่เหมาะกับการเป็นนักวิชาการ ในการสอบแต่ละครั้ง ท่านก็ผ่านด้วยคะแนนที่ต่ำที่สุด การได้คลุกคลีกับอาจารย์ที่อาสมมากกว่าวิทยาลัย ทำให้ท่านได้รับการอบรมสั่งสอนมากมาย ด้วยความรักและความเมตตา รวมถึงการสั่งสอนแบบตรงๆเมื่อท่านทำผิด ซึ่งท่านคุรุศรียุคเตศวรเป็นผู้ตระหนักรู้ว่าตนคือวิญญาณที่ไม่ขึ้นกับกาลเวลาและสถานที่ไม่ใช่สังขารหรืออัตตา ท่านมองทุกคนทะลุไปถึงแก่นของความไม่ต่างกันของมนุษย์ได้อย่างชัดแจ้ง โดยไม่มีอคติ ท่านไม่เคยให้ความสำคัญกับอำนาจหรือเงินทอง และไม่เคยดูถูกความยากจนหรือคนที่ด้อยการศึกษา ท่านจะสนใจทุกคำพูดของศิษย์ และเพิกเฉยต่อการอวดรู้ของคนถือดี ท่านสอนทุกอย่างในการใช้ชีวิต แม้แต่การใช้จ่ายที่เกินตัว จะทำให้เราลำบากภายหลัง ท่านจะคิดทุกคำก่อนพูดออกมา ท่านสอนแม้กระทั่งการเอาชนะยุงเจ้าปัญหา โดยการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงโลก ท่านสอนให้รักตัวเอง เพราะสังขารของคนเราเป็นสิ่งที่ล้ำค่า ทำให้เรามีวิวัฒนาการมากกว่าสัตว์ทั่วไป และสามารถปฏิบัติธรรมและเข้าถึงได้อย่างลึกซึ้งกว่าสัตว์อื่นๆ การไม่ดูแลร่างกายตัวเอง ถือเป็นการผิดบาปอย่างร้ายแรง เวลาที่เราป่วย ถ้าเราเชื่อว่าเราไม่แข็งแรง ไม่มียาขนาดไหนที่จะช่วยเราได้ เพราะยาทุกชนิดมีข้อจำกัด แต่พลังชีวิตที่เรามีไม่มีข้อจำกัด ถ้าเราเชื่อว่าเราสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ร่างกายของเราก็จะเป็นเช่นนั้น เพราะสิ่งที่ทำให้เราป่วยหรือสบายดี คือความคิดของเราเอง สุขภาพของเราจะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับความคาดหวังที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา เพราะความคิดของเรามีพลังเช่นเดียวกับกระแสไฟฟ้า หรือแรงโน้มถ่วงของโลก จิตคือตัวจุดประกายที่ทรงอานุภาพ ถ้าจิตของเรากล้าแข็งและเชื่อว่าจะเกิดสิ่งใดนั้น สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นมาตามทันที เหมือนกับกฎธรรมชาติที่ทุกอย่างเป็นไปตามครรลองของมัน ซึ่งมีกฎที่ละเอียดอ่อนคอยขับเคลื่อนมิติทางจิตวิญญาณและส่วนลึกของจิตใต้สำนึก และมนุษย์ทุกคนก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะท่องเที่ยวไปในความคิดของตนโดยไม่ต้องเปิดเผยให้ใครรู้ ความคิดของเรานี่เองคือประตูเปิดรับทั้งโรคร้ายและการรักษา ถ้าเราไม่เชื่อว่าเราป่วยจริง แม้ในเวลาที่เราป่วย โรคที่เราเป็นก็จะหนีไปจากเราอย่างรวดเร็ว โครงสร้างทางจิตวิญญาณที่ซับซ้อน คือเบื้องหลังกลไกทางร่างกายของเราเอง นอกจากการดูแลร่างกายแล้ว อาจารย์ของท่านยังเข้มงวดในเรื่องของกฎระเบียบวินัย รวมถึงการพูดจาด้วย ท่านเคยบอกว่าการพูดที่ตรงเกินไปจนไร้อัธยาศัยไมตรี ก็เหมือนมีดหมอที่สร้างบาดแผลที่เจ็บปวด การพูดด้วยความจริงใจและให้เกียรติจึงเป็นประโยชน์มากกว่า รวมถึงความกตัญญูรู้คุณ ซึ่งตราบใดที่เรายังคงหายใจเอาอากาศจากโลกนี้เข้าไปฟรีๆ เราย่อมมีหน้าที่ในการตอบแทนโลก นอกจากเราจะเข้าสู่ภาวะดับลมหายใจได้ เราถึงจะเป็นอิสระจากเงื่อนไขของจักรวาล แม้การอบรมขัดเกลานิสัยที่ท่านได้รับ จะเป็นการบดขยี้อัตตาให้แหลกเป็นผุยผง ท่านก็ยอมทำตาม เพราะเป็นการขจัดสิ่งที่ไม่ดีในอุปนิสัยให้หมดไป โดยเฉพาะความยโสโอหัง ทำให้ท่านรู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน แม้แต่ข้อบกพร่องเล็กน้อย ท่านอาจารย์ก็ตักเตือนอย่างจริงจัง จนเป็นปกติวิสัย ความใกล้ชิดของท่านทั้งสอง เมื่อผ่านไปนานวัน ท่านกับอาจารย์ของท่านแทบจะไม่ต้องใช้คำพูดสื่อสารต่อกัน แต่จะใช้จิตเป็นตัวสื่อสารแทน แม้ว่าท่านอาจารย์จะเป็นคนตรงไปตรงมา และเคี่ยวเข็ญศิษย์ แต่ท่านก็เป็นคนแข็งนอกอ่อนใน ท่านไม่เคยหวั่นไหวต่ออำนาจเงินของใคร ทั้งทางเปิดเผยและทางลับ ท่านไม่เคยเอ่ยปากขอรับบริจาคจากใคร แม้แต่การรับศิษย์เข้าอาสม ท่านก็ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทน การบวชสำหรับท่านเป็นเพียงสัญลักษณ์อย่างหยาบของการสละซึ่งทางโลก อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับการพัฒนาจิตวิญญาณของตนด้วยความอุตสาหะ ท่านอาจารย์คือตัวอย่างของการบุกทำลายป้อมปราการแห่งโทสะและความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาให้ราบคาบ ซึ่งถ้าใครทำได้ มันจะทำให้ความเป็นมนุษย์ของเราสูงขึ้นอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่กับ อี พี หน้า กับอัตชีวประวัติของโยคี หนังสือที่จะทำให้คุณเข้าใจจิตวิญญาณของตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ